สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่ FC ทุกท่านครับก้องเจริญฟาร์มบุรีรัมย์ หรือก้องเจริญฟาร์ม Kaichon คนลูกทุ่งโดยผมผู้ใหญ่ Kaichon นะครับ พบกันช่วงเย็นนะฮะใกล้ค่ำนะครับ นะที่ บ้านที่ทุ่งนานะครับ พี่น้องครับ คลิปนี้ก็ จะนำสาระดีๆมีประโยชน์นะฮะมา เล่าให้พี่น้องเราได้ฟังเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับแสดงความคิดเห็น นะถือเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับพี่น้องเรานะฮะพี่น้องครับ อันนี้มี FC นะครับถามมานะฮะถามมานะครับ ว่า ไก่เนี่ยนะฮะ ที่จะชนะ ไก่เบอร์แข้งได้เนี่ย ต้องเป็นไก่ประเภทไหน ต้องตีแผลไหน แล้วก็ แผลไหนนะฮะที่เป็นแผลที่ ชนะไก่เร็ว นะครับมีสองคำถามนะฮะ หนึ่งก็คือ จะเป็นไก่ลักษณะไหนที่ ตีคู่ต่อสู้ ซึ่งเป็น ไก่เบอร์แข้ง นะ ต้องตีแผลไหนถึงจะเอาไก่เบอร์แข้งเนี่ยอยู่ได้นะครับ แล้วก็อีกคำถามหนึ่งนะครับก็คือ ไก่ตีแผลไหนนะฮะที่จะ ชนะคู่ต่อสู้ได้เร็วนะครับ สองคำถามนี้นะฮะได้ วิเคราะห์นะฮะแล้วก็ประมวลแล้วนะครับคำตอบคือคำตอบเดียวกันนะครับ ไก่ที่จะชนะไก่เบอร์แข้ง หรือจะชนะ คู่ต่อสู้ได้เร็วนะครับมีแผลเดียวนะฮะที่เร็วที่สุดนะครับก็คือแผลตานะครับ แผลตา ไม่ว่าคู่ต่อสู้จะมีเบอร์แข้งขนาดไหนนะครับ นะฮะ แม้คู่ต่อสู้จะมีเบอร์แข้งขนาดไหนนะครับ แต่ถ้า โดนตีตาเนี่ยนะครับ นะตีตาเนี่ย ตีตามืด หรือตาบอดปิดตะเกียงคู่ต่อสู้แล้วนะครับคือ ถ้ามันบอดแล้วเนี่ยนะฮะ มันก็ ต้องเตรียมตัวที่จะ ปราชัยครับ เพราะตีตาแล้วมันมองไม่เห็นนะ พอมองไม่เห็นนะครับมันก็ไม่สามารถตีคู่ต่อสู้ได้นะครับ ตีคู่ต่อสู้ได้ บอดตาเดียวนี่ก็ยังพอ ไหวนะฮะไก่บอดเนี่ยนะฮะ ไก่ที่ตาบอดเนี่ยบอดตาเดียวเนี่ยไม่ใช่ไก่เพนะครับ ไม่ใช่ไก่แพ้ ที่พูดตีตาเนี่ยนะครับจะต้องตีให้มืดทั้งสองข้างนะครับ ถึงจะชนะเร็ว ถ้าไปมืดแค่ข้างเดียวเนี่ยนะครับ ก็ยังมีเสียว ยิ่งโดยเฉพาะ คู่ต่อสู้เป็นไก่เบอร์แข้งนะครับ นะ ตีแค่ข้างเดียวบอดข้างเดียวเนี่ยนะฮะอีกข้างหนึ่งเนี่ยยังไม่บอดนะฮะมีเบอร์แข้งนี่นะฮะมีโอกาสที่จะ พลิกสถานการณ์ได้ นะครับยกตัวอย่างเลยนะฮะอย่างเจ้า เทาแสบผมเนี่ยนะครับ ไฟที่3ที่ชนะนะซึ่งผมยกตัวอย่างไปคลิปที่แล้วนะครับ ไฟที่3เนี่ย มาถอนแข้งนะครับไฟที่1นี่ชนะ ไม่จมอันนะไฟที่2เนี่ยตี3อันก็คือ โดนแข้งหน้าเราไม่ทันเขานะครับความถี่แข้งหน้าเขาเนี่ยนะฮะ ทำให้ เราเนี่ย เสมอมาแบบ หูตาเนี่ย หูตานี่ปิดหมดเลยนะครับ นะเสมอมา3อันซึ่งผมยกตัวอย่างเมื่อคลิปที่แล้ว แล้วก็ ไฟที่3นี่นะครับมาเคาะสนิมนะครับมาเคาะสนิม แต่ว่า เสียตานะครับเสียตาหนึ่งข้าง ตั้งแต่ต้นยกแรกนะครับ แต่ก็ชนะคู่ต่อสู้นะฮะตีอันเศษๆอันกันหน่อย นะ คือไก่บอดเนี่ยนะครับโดนตีตาเนี่ยฮะบอดเนี่ย ใช่ว่าจะเป็นไก่แพ้นะครับ ถ้าบอดข้างเดียวนะ ซึ่งแผลที่ชนะคู่ต่อสู้ได้เร็วก็คือต้องตีตา ตีตาในที่นี้ก็คือต้อง ตีตาสองข้างนะฮะ หรือข้างเดียวก็ยังมีโอกาสที่จะชนะได้เร็วนะครับ แต่คู่ต่อสู้ มันโต้มาไม่ได้ นะแต่ให้ดีเนี่ยคือสองตาเลยนะครับสองตาเลยเนี่ยชนะเร็วมาก ชนะเร็วมาก แผลที่จะชนะไก่เบอร์แข้งได้นะครับก็คือตีตา แล้วก็แผลที่จะชนะไก่เร็วก็คือตีตา เพราะว่าเมื่อตามืดมองไม่เห็นแล้วนะฮะ มันก็ แทบจะควักตังค์ให้คู่ต่อสู้ไปเลยอะครับ ราคาไหนก็ คือมันไม่มีอะไรแล้วนะฮะ ไม่มีอะไรแล้วยิ่งถ้าเป็นม้าตีม้าเนี่ย ม้าตีม้า จะเป็นการ วัดกันแบบ เรื่องของความแม่นเรื่องของความคมเรื่องของความถี่ เรื่องของเบอร์แข้งนะครับม้าตีม้าเนี่ยฮะจะเป็นไก่ที่ ตีกันตีแผลบางเนาะ นะ ถ้ามืดตาแล้วเนี่ยนะครับโอกาสที่จะ กลับพลิกมาชนะคู่ต่อสู้เนี่ยถามว่ามันมีโอกาสไม่มีเหมือนกันนะฮะแต่ว่ามัน เปอร์เซ็นต์สัดส่วนมันมีน้อยมากนะครับมีน้อยมากยิ่งถ้าโดนสองตามืดสองตาเนี่ย โอกาสเนี่ยแทบจะ1 ใน 100นะครับ นะ ซึ่งมันมีบางสนามนะครับบางสนามบางกติกานะบางที่นะครับ ไก่บอดสองตาเนี่ย ยังไม่จับเพนะฮะ แต่บางสนามนะครับบอดสองตาคือมองไม่เห็นเนี่ย จับเพนะครับมันก็แล้วแต่กติกานะครับกติกาของแต่ละสนาม แต่ละท้องที่แล้วก็กติกาที่คุยกันนะฮะระหว่างคู่ชน นะครับ มันมีหมดแล้วนะฮะ อยู่ที่ว่าเราตั้งกติกากันยังไงนะครับคุยกันยังไง นะบางพื้นที่บางสนาม สรุปสั้นๆนะครับ ไก่ที่จะชนะ ไก่เบอร์แข้งนะตีแผลไหนก็คือตีแผลตานะครับ แล้วก็ไก่ที่จะชนะไก่เร็วก็ ตีแผลตา ไม่มีแผลอื่นนะที่มันชนะได้เร็วกว่านี้แล้วนะครับ อันนี้ถือว่าผมว่าน่าจะเป็นแผลที่ เร็วที่สุดแล้วนะฮะก็คือ ตีตา ตีตาได้ก็ ดับตะเกียงได้แล้วก็ แทบจะ ไม่ต้องลุ้นอะไรมากแล้วนะครับ นะ แต่แผลอื่นนะครับที่มันมีโอกาสชนะได้เร็วเหมือนกันนะครับก็มีอยู่ นะฮะ อย่างเช่นตีกระเดือกอย่างนี้นะฮะ แผลกระเดือกโดนกระเดือกแล้วกระเดือกขาดนะครับลงไปดิ้นนะฮะ โดนแล้ว ลงไปชักนะฮะแล้วก็ ไปเลยก็มีนะฮะแบบไม่คืนนะครับแบบ ท่านก็คงเคยเห็นเนาะ หรือถ้าไม่เคยเห็นกับหูกับตาเนี่ย ไม่เคยเห็นกับตาตัวเองเนี่ยก็น่าจะเคยได้ยินนะครับ ผู้เฒ่าผู้แก่พี่น้องเรานะครับ ซึ่งอยู่ในแวดวงของ กีฬาไก่ชนเนี่ยเล่าให้ฟังนะครับ คือมันมีบางดอกเนี่ย โดนแล้วก็คือไปเลยนะครับนะ กลับบ้านเก่าเลยอย่างนี้นะครับก็คือแผลกระเดือกนะตีกระเดือกขาด อย่างนี้นะครับก็มีนะฮะก็ชนะเร็วเหมือนกันนะครับแต่ว่าสัดส่วนเนี่ย มันจะมีน้อยหรือ บางแผลนะครับตีหูนะฮะ ตีหูหักชัก ลงไปดิ้นชักนะครับ แล้วก็โดนอีกอย่างนี้นะฮะก็ เตลิดเลยนะเอาคืนไม่ได้นะครับโดนหักแล้วก็ไม่สู้ไก่เลยก็มีนะครับ แบบ โดนแข้งหนักๆหักจากดิ้นขึ้นมาก็โดนอีกอะไรอย่างนี้นะฮะก็เตลิดเลยก็มีนะครับไม่เอาไก่เลยก็มีอย่างนี้ก็มีเหมือนกัน นะครับจากอาการที่มันโดนหูโดนหัก ชักแรงๆนะครับก็มีอาการละเมอขึ้นมาก็ไม่สู้ ก็มีเหมือนกันนะครับแต่ก็ แผลแบบนั้นนะครับ มีอยู่ นะ สัดส่วนก็จะน้อยนะครับแต่ว่าแผลที่มันชัดเจนนะครับ ที่เราสามารถฟันธงได้เลยนะครับ แผลที่จะชนะเร็ว กับไก่เชิงไหนก็แล้วแต่นะฮะ ที่จะชนะไก่เชิงไหนก็แล้วแต่ได้เร็วที่สุดก็คือตีตานะครับ สั้นๆอย่างนี้เลยนะครับ ก้องเจริญฟาร์ม Kaichon คนลูกทุ่งนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะฮะตอนนี้ก็ยังมีลูกไก่ก๋อยเชิงนะครับสโลหลัง ยังแบ่งอยู่นะฮะ 2-3 เดือน 4 เดือนนะครับท่านใดที่ชื่นชอบ ในก๋อยสโลหลังก็ทักทายเข้ามาได้นะครับนำไป พัฒนาหรือนำไป ใช้แข่งขันทางเชิงกีฬานะครับกับซุ้มก้องเจริญฟาร์ม ผู้ใหญ่ Kaichon โอกาสหน้าพบกันใหม่นะฮะสวัสดีครับ